สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนพี่น้องครับผมลุงธัชให้โชควันนี้พบพี่น้องของเราในงวดสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ดนำเสนอครับหน่วยล่างตัดสองสูตรเมื่อกี้ลงสิบล่างตัดสองสูตรไปแล้วทีนี้ เอาหน่วยล่างตัดสองสูตรเหลืออะไรเอาสิบล่างมาชนนะครับ มาครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับแล้วเรามารับชมกันครับว่าวิธีทำและทำแล้วจะได้อะไรสำหรับสูตรนี้ อาคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล และช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับ ด้วยความหวังดีจากลุงธัชให้โชคมาดูสูตรและวิธีทำครับสูตรที่หนึ่งผมให้ใช้หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกรหัสศูนย์ หนึ่งสูตรที่สองครับผมให้ใช้สองคูณร้อยสิบครั้งที่สี่บวกร้อยที่สามก็คือบวกร้อย กับสิบครั้งที่สี่แล้วก็ เอาสองมาคูณแล้วผลคูณมาบวกร้อยครั้งที่สามอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับหน่วยครั้งที่หนึ่งเป็นห้า ผล ห้าบวกหนึ่งเป็นหกได้วิ่งห้ากับหกอยู่ในหลักสิบสูตรที่สอง สองบวกร้อยสิบที่สี่ศูนย์บวกเก้าได้เก้าเอาสองมาคูณเก้าได้สิบแปด แปดมาบวกสองคือร้อยที่สามได้ศูนย์ ผลบวกเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่บวกหนึ่งได้ห้าได้ศูนย์สี่ห้าชนแล้วครับจะเหลือห้าตัวเดียวงวดนี้ และผลที่ออกสาม ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด สองตัวล่างออกแปด ห้า เหลือห้าตัวเดียวถูกห้า มาต่อครับหน่วยครั้งที่หนึ่งคือแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าได้แปดกับเก้า สูตรที่สอง ร้อยสิบที่สี่บวกกันห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สองคูณสามเป็นหก หกมาบวกร้อยที่สามคือเก้า หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ห้า เก้า ศูนย์ ชนไหนครับชนเก้าตัวเดียวพี่น้องครับอยู่ในหลักหน่วยและผลที่ออกหก สอง ห้า ห้า สี่ สี่ สองตัวล่างออกแปด เก้าถูกเก้าตัวเดียวตัดแล้ว งวดต่อมาครับสามสิบธันวาใช้สิบเจ็ดมกราไปเลยครับ หน่วยครั้งที่หนึ่งคือศูนย์ ศูนย์ไปบวกหนึ่งได้หนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่งอยู่ในหลักหน่วย สูตรที่สองครับบวกร้อยสิบที่สี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า สองคูณเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก ได้หก หกบวกสี่ได้สิบ สิบบวกหนึ่งได้สิบเอ็ด ชนกันที่ศูนย์กับหนึ่งครับงวดนี้ เราได้ หลักหน่วยคือศูนย์และหนึ่ง และผลที่ออกหนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด เก้า สองตัวล่างออกหก หนึ่งถูกหนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักหน่วย โอเคนะครับ มาครับมาต่อกันทีนี้พี่น้องครับ หน่วยครั้งที่หนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ได้เก้ากับศูนย์ หกบวกหกบวกสามเป็นเก้า สองคูณเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามบวกหนึ่งเป็นสิบสี่สูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์สูตรที่สอง เก้าสามสี่ชนแล้วที่เก้าตัวเดียว เราจะได้เก้าอยู่ในหลักหน่วย และผลที่ออกครับหนึ่งกุมภาหกศูนย์เจ็ดศูนย์หกสาม สองตัวล่างออกศูนย์เก้าของเราได้เก้าตัวเดียว งวดปัจจุบันครับถ้าสูตรเดินต่อเราจะได้แบบนี้ไปเลยครับ หน่วยครั้งที่หนึ่งคือสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ได้สามกับสี่ สูตรที่สอง ห้าบวกสี่ได้เก้า สองคูณเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกห้าเป็นสิบสามผลบวกเป็นสาม สามบวกรหัสสี่เป็นเจ็ดบวกรหัสหนึ่งเป็นแปด สูตรที่หนึ่งได้สามกับสี่สูตรที่สองได้สาม เจ็ด แปดตัดกันแล้วเหลือสามตัวเดียวถ้าสามมาผมรูดที่หลักหน่วยคือศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม เก้า สามครับ มาถ้าตัวเด่นนะทีนี้ ก็จะเป็นตัวไหนครับ ตัวเด่น สาม สาม สอง สาม หนึ่ง สามวางไว้สามตัวนี้ครับ วางไว้สามตัวนี้ถ้า สามมา เราจะได้หนึ่ง สาม สอง สาม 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 นี่คือรูดที่หลักหน่วยแล้วทีนี้พี่น้องครับความสำคัญจะมาอยู่ตรงนี้ครับผมจะเอาสิบล่าง ที่ลงเสร็จก่อนหน้านี้เอามาชนเลยครับสิบล่างเหลืออะไรครับ สิบล่างงวดนี้เหลือหนึ่งตัวเดียวถ้าหนึ่งมาชนหน่วยล่างเราจะได้หนึ่ง สามตัวเดียวพี่น้องครับเพราะฉะนั้น เม็ดเดียวคือหนึ่ง สามเท่านั้นครับถ้าสูตรเดินต่อถึงจะออกหนึ่ง สามนะครับ อ่ะโอเคพี่น้องครับเอาสิบเอาหน่วยมาชนกันหลักสิบได้หนึ่งหลักหน่วยได้สามก็จะเป็นหนึ่ง สามถ้าสูตรมันเดินต่อนะครับโอเคไหมครับ มาพี่น้องครับสูตรนี้เดินทางมาถึงแค่นี้ก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับ คลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ